Easy English เก็บตกรวมตอบคำถามค่ะ ค่ะคำถามแรกนะคะจากคุณสิทธิชัยแมงจินะคะ ว่าอยากทราบว่า disturb กับ bother นะคะใช้ต่างกันยังไงนะคะอ่าถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย disturb จะสุภาพกว่า bother นะคะ ที่แปลว่ารบกวนค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยผ่อนปลนลงเยอะนะคะ ในการใช้ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันที่ disturb นะคะ D I S T U R B disturb แปลว่ารบกวนนะคะ ตัวอย่างค่ะ The performance was disturbed twice by ringing mobile phone. The performance was disturbed twice by ringing mobile phone. คือการแสดงเนี่ยถูกรบกวนถึงสองครั้งด้วยเสียงเรียกเข้าของมือถือค่ะ อ่า เรามาแกะประโยคกัน Performance นะคะ แปลว่าการแสดง was disturbed อันนี้เป็น passive voice นะคะ แปลว่าถูกรบกวนในอดีตค่ะ Twice แปลว่าสองครั้งนะคะ Ringing นะคะ แปลว่าเสียงเรียกเข้านะคะ mobile phone ก็คือมือถือค่ะ ไป bother นะคะ B O T H E R bother นะคะ ที่แปลว่ารบกวนเหมือนกัน Would it bother you if I smoked? Would it bother you if I smoked? คือมันจะรบกวนคุณไหมถ้าเกิดฉันจะสูบบุหรี่ค่ะ โอเคคำนี้นะคะ ก็จะมีความหมายคล้ายๆคำว่า mind ค่ะ M I N D mind แปลว่าติดใจหรือว่าจะว่าไหมนะคะ คือ Would you mind if I smoke? Would you mind if I smoke? คือคุณจะว่าไหมถ้าฉันสูบบุหรี่ค่ะ ต่อไปคำถามจากคุณ Perry Prim นะคะ ถามว่า The ducks went swimming. Went คืออดีต แล้วทำไมต้องมี ing คะ เพราะว่ามันคือกำลังทำค่ะ ตอบนะคะ The ducks went swimming คือ went ในที่นี้เน่ยเป็นช่องสองของ go ค่ะ มันคือเป็น past simple tense นะคะ แล้วที่เป็น swimming เพราะ go เนี่ยเป็น gerund gerund คืออะไรเอ่ย คือคำที่หลังคำนั้นจะต้องเป็น verb ing ค่ะ ในกรณีของ go นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้ง gerund แล้วก็ infinitive ค่ะ ตัวอย่างค่ะ The ducks went swimming. The ducks went swimming นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็น The ducks went to swim ก็ได้ค่ะ มีความหมายเดียวกันนะคะ แปลว่าเป็ดเนี่ยว่ายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ing เนี่ย ทุกคนจะเข้าใจว่าแปลว่ากำลังกระทำนะคะ ไม่ใช่นะคะ มันเป็น gerund ได้ด้วยค่ะ คือถ้าใส่ ing เข้าไปใน verb คำนั้นนะคะ จะแปลว่าการค่ะ ตัวอย่างนะคะ Swimming is good for your health. Swimming is good for your health. คือการว่ายน้ำเนี่ยดีกับสุขภาพของคุณ Smoking is bad for your lung. Smoking is bad for your lung. คือการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ดีกับปอดของคุณค่ะ ค่ะคำถามต่อไปจากคุณพาริพริมเหมือนเดิมนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เวลาไม่เข้าใจอะไรเนี่ยขยันถามดีค่ะ ถามมาว่าคำว่าย้อนหลังใช้คำไหนคะ เช่น ฉันอวยพรย้อนหลังได้ไหมค่ะ ตอบนะคะ วัฒนธรรมไม่เหมือนกันค่ะ คือฝรั่งเนี่ย ถ้าจะอวยพรย้อนหลังก็ไม่ต้องถามว่าจะอวยพรได้ไหมนะคะ อวยพรไปเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคอวยพรนะคะ I wish you get the best luck on your birthday even I'm late but my good willing for you is still on time. I wish you get the best luck on your birthday even I'm late but my good willing for you is still on time. แปลนะคะ I wish นะคะ คือฉันปรารถนาว่าฉันขอให้ you get the best luck คือให้โชคดีที่สุด on your birthday คือในวันเกิดของคุณ even แปลว่าแม้นะคะ even I'm late คือแม้ว่าฉันจะสายไป but my good willing คือแต่ว่าความปรารถนาดีของฉันเนี่ย for you สำหรับคุณ is still on time ก็ยังเหมือนเดิม แปลแบบรวมนะคะ ขอให้คุณโชคดีมาก ๆ ในวันเกิดนี้ ถึงฉันจะอวยพรช้า แต่ความปรารถนาดีต่อเธอเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ คำถามจากคุณไอซี่นะคะ ถามมาว่า desmore นะคะ แปลว่าอะไร เพราะว่าคำว่า dead เนี่ยแปลว่าตาย แล้ว smore เนี่ยมันคืออะไรทำไมคนถึงเรียกติดปากว่า desmore ค่ะ อ่าชอบคำถามนี้มากเลยนะคะคำถามนี้มาจากการมั่วของคนไทยสมัยก่อนนะคะ มันเป็นชื่อเพลงค่ะ มันคือ That's Amore นะคะ ไม่ใช่ Desmore นะคะ แต่ว่าคนไทยใช้เสียงมั่วๆมาก็เลยกลายเป็น Desmore ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นชื่อเพลงนะคะ คือ T H A T apostrophe S that มาจาก that is นะคะ that's นะคะ ค่ะ แล้วก็ amore นะคะ ซึ่งคำว่า amore เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ That's amore เนี่ยแปลว่านั่นแหละคือความรักค่ะ ที่เป็น Desmore เนี่ยก็คือมันมาจากคำว่า that's นะคะ แล้วก็ amore แล้วก็มี linking word กลายเป็น That's amore ก็เลยเพี้ยนกันไปกันมาเป็น Desmore ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากฟังเพลงต้นฉบับว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ คำถามจากคุณมีสุขโอนะคะ มีทั้งหมด สาม คำถามค่ะ เริ่มที่คำถามแรกนะคะ Thank you for your videos. I like them. It is fun and good too. อ่า อันนี้ครูขอแก้ให้นิดนึงนะคะ คือ Thank you for your videos คือขอบคุณมาก ๆสำหรับวิดีโอของคุณ I like them. It is fun and good too นะคะ อันนี้ครูขอแก้เป็น I like them. They are fun and good too ค่ะ แล้วก็ต้องมีเครื่องหมายคอมมาข้างหน้า they are ด้วยนะคะ เพราะว่าที่เราใช้ it is ไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเป็นหลายวิดีโอค่ะ เราเลยต้องใช้ they are ค่ะคำถามนะคะ อาจารย์คะ ถ้าเราจะพูดว่าเราชอบอาหารมากกว่าหนึ่งอย่าง เติม s ที่ food หรือไม่คะ อ่าคุณมีสุขก็ยกตัวอย่างมานะคะ My favorite foods were pizza and salad. Or my favorite food were pizza and salad. Which one is right? คำตอบนะคะ My favorite foods were pizza and salad. This is the right one ค่ะ อันนี้เป็นอันที่ถูกต้องนะคะ สามารถเติม s ที่ food ได้นะคะ เพราะว่าเป็นอาหารหลายอย่างค่ะ แต่ถ้าเกิดใช้แบบนี้เนี่ยใช้ were เนี่ยแสดงว่าเคยชอบพิซซ่ากับสลัดนะคะ แสดงว่าตอนนี้อาจจะไม่ชอบค่ะ คำถามต่อไปนะคะ Thank you so much for this video. I have a question. What you use to listen to? Lot of to. Thank you for answer me นะคะ อันนี้ครูขอแก้ให้นิดนึงนะคะ Thank you for answering me ค่ะ เพราะว่าหลัง for เนี่ยจะต้องเป็น gerund ค่ะ อตอบแล้วนะคะ have to นะคะ H A V E T O to เนี่ย have to เนี่ยเป็นคำเฉพาะซึ่งแปลว่าต้องค่ะ จะต้องมี to ติดมาเสมอ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งเสมอค่ะ ส่วนคำว่า listen to แปลว่าฟังนะคะ เช่น I listen to the music ค่ะ เราสามารถใช้ to นะคะในประโยคได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ He has to listen to his parents because they always tell him to do the right things. He has to listen to his parents because they always tell him to do the right things. คือเขาเนี่ยควรจะฟังพ่อแม่ของเขา เพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยบอกให้เขาทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอค่ะอ่า มาแกะประโยคนะคะ He เขานะคะ has to ต้อง has ต้องมี to เสมอใช่ไหมคะ has to แล้วอ่า to เป็น to รอบแรกนะ ต่อไป to รอบที่สอง listen to listen ก็ต้องใช้ to listen to his parent ผู้ปกครองหรือพ่อแม่นะคะ because เพราะว่า they always คือพวกเขาเนี่ยสม่ำเสมอ tell him โอเค บอกเขา tell อะไรเนี่ยก็ต้องใช้ to นะคะ tell him to โอเค do the right things คือทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อืม ดีมากเลยค่ะ ชอบค่ะที่ครูโชว์ทั้งประโยคบอกเล่าคำถามและปฏิเสธ มีคำถามอีกแล้วค่ะ คือ สมมุติค่ะ They watch T V. Do they watch T V? They do not watch T V. อะไรต่างๆที่ครูสอนจะไม่ใช้แบบย่อ จริงๆ ย่อได้ไหมคะ เช่น don't doesn't ประมาณนี้ คำตอบนะคะ They do not watch T V ค่ะ ประโยคปฏิเสธเนี่ย ไม่ต้องมีเครื่องหมาย question mark นะคะ โอเค ย่อได้ค่ะ แต่ว่าการย่อเนี่ยเป็นไม่เป็นทางการจะเป็นการพูด ยิ่งถ้าใครใช้ในการสอบนะคะ ไอ เอล ที เอส โทเฟิล เนี่ย ย่อเนี่ยเขานับว่าเป็นผิดเลยค่ะ จะต้อง do not does not don't กับ doesn't ใช้ในการเขียนไม่ได้ นอกจากประโยคนั้นจะจะแสดงถึงการสนทนาของคนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าใครมีอะไรไม่เข้าใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ ฝึกฝนอดทนพยายามนะคะ สักวันเราจะเก่งเองค่ะ